เนาะล็อตหน้าเพราะว่าระบบหลังบ้านเรายังไม่ลงตัวก็ล็อตหน้านะครับ ได้แน่นอนตัวแทนนะครับ แค่100ท่านเท่านั้นนะครับ
ไม่30 ท่าน
สั่ง 30ท่านนะครับ
30ท่านค่ะ
30ท่านสามารถสั่งจองได้เลยนะครับ
100กระปุก
ใช่
เบาหวานเริ่มขึ้นครับ
ดูฟังช่อง
ก็อย่าลืมนะครับฝากช่องค่อยบอกเจ้าแล้วด้วยนะครับแล้วก็
ไม่ลืมบอก
ค่อยลืมบอกเจ้านะครับน้องสาวนะครับแล้วก็ช่องหนุ่มทัศนชัยนะครับแล้วก็ช่องของน้องต้นอ้อนะครับรัตนาดาเหลานะครับช่องของ หนุ่มวรชัยแยกช่องแล้วใช่ไหมครับดังแล้วแยกวงมั้งครับเนี่ย อ๋อยังอยู่นะครับยังอยู่นะ
อย่าลืมฝากช่องยูทูบตัวเองด้วย
ครับ
เป็นช่องใหม่ ก็มีช่อง YouTube ใหม่นะคะของลุงกับป้าก็คือช่อง YouTube ชื่อช่องนะคะ TP Skin Official นะคะฝากกดติดตามด้วยเนาะเพราะว่าอาจจะได้ไลฟ์สดผ่านช่องนั้นได้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เยอะนะคะทุกคน
สำหรับวันนี้เราก็คงจะนะ
ได้เวลา
พอเท่านี้เนาะได้เวลาอันสมควร
ย้ำอีกทีหนึ่งหน่อยครับสั่งผ่านช่อง YouTube แถวนี้อีกครั้งหนึ่งนี่
ช่อง YouTube ทุกช่องนะคะเน้นย้ำค่ะ ไปลงชื่อก่อนนะคะแล้วแอดมินจะได้รู้ว่ามีช่องไหนบ้างที่อยู่ตรงนี้แล้วเวลา FC สั่งผ่านเขาจะได้บอกว่าผ่านช่องนี้ช่องนี้จะได้ติ๊กถูกคนค่ะทุกคนลงชื่อก่อนนะคะ
แล้วก็เย็นนี้นะครับประชุมยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับที่บ้านตอนเย็นนะครับ5
ตอนเย็นค่ะ
โมง 6 โมงเจอกันที่นี่นะครับ
อะไรอีกลุงจิมที่สงสัย
ไม่ตอนนี้แหละ ถ้า FC จะสั่งนี่ยังสั่งผ่าน YouTube ยังไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อได้ครับ
ได้เลยครับได้เลยได้เลยได้เลย
ได้เลยครับ ตอนนี้ได้เลยแต่ว่าการลงทะเบียนชื่อไว้จะเป็นตัวที่ รู้ว่ามีช่องไหนบ้างแอดมินเราจะได้เข้าใจ
สั่งแบบ
เดี๋ยวหมอลำพูดก่อนลุงฟังข่อยฟังข่อยคือหมายความว่าตอนนี้ยูทูบเบอร์สามารถรับรัวๆได้เลยค่ะรับแล้วเก็บออเดอร์ไว้เลยจากท่านเก็บออเดอร์ท่านแล้วท่านก็เอาร่างกายท่านไปลงทะเบียนที่แอดมินนะคะจากนั้นท่านก็ส่งออเดอร์เข้ามันเหมือนการ register ผู้ขายใกล้ชิดลุงแต่ว่าเหมือนพี่อะประสบการณ์ใหม่ๆตอนทำยูทูบเบอร์จะมีทั้งช่อง คือกันอะแต่ว่าลูก FC พูดไม่ชัดปรากฏว่าคนคนเดียวใน user พี่มีประมาณ5ช่องทีนี้ปัญหานี้เคยคุยกับลุงกับป้าคิดว่าน่าจะแก้ไขคือไปสำแดงตนก่อนแต่ณนาทีนี้วินาทีนี้ขายได้เลยค่ะแล้วก็ไปแจ้งชื่อโอเคไหมคะเข้าใจบอ ทันทีทันใดค่ะมาค่ะ
เข้าไปนี่เดี๋ยวแพ็คเลยกำลังแพ็คอยู่
กำลังแพ็คค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ ครับเรามีนักร้องนะครับ เด็ก มาร้องให้ลุง
อ๋อ
นะครับนักร้องหญิงสาวของเรานะครับ
น้องมาด้วย
จะมาร้องเพลงส่งท้ายให้กับลุงนะครับ
อยู่ไหนเอ่ยมาแล้วยังลูก
อยู่ไหนเอ่ย
มายังลูก
น้องตุ๊กตาครับน้องตุ๊กตา นะครับวันนี้น้องตุ๊กตาจะ ลูก
ป้า
เพลงอวยพรให้กับลุง
สั่งแล้วส่ง
<coughs> เดี๋ยวให้น้องร้องข้างหน้าไหม
นะครับ
ฮะ
สั่งแล้วส่งไปในไลน์ป้าเหรอ
ไลน์แอดไง @TPSkin Official
แอด
ตอนนี้เปิดรับ
น้องมายังครับ นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทางพี่นาทีนะครับที่ ได้มอบเงินนะครับจำนวนหนึ่งนะครับ 5,000 บาทนะครับ ช่วย ต่อเติมบ้านน้องโจ้นะอยู่กับลุงนะโจ้ ไม่ให้เอาไปยกจอกนะโจ้เดี๋ยวลุงจะไปจัดการให้นะโจ้โอเคนะคะ อยู่ที่ลุงนะ 5,000 บาทวันนั้นลุงรับมาแล้วนะคะ
บอกว่า ไม่ได้เจอลุงพลไม่ยอม ต้องมาให้ได้ต้องมาให้ได้
โอ้ขายได้เลยครับขายได้เลยครับ
ลูกสาวบอก
บอกเบอร์ให้เขาเลยครับบอกเบอร์เลย
ครับก็เดี๋ยวติดต่อเข้ามาส่งรายละเอียดให้เนาะสำหรับคนที่อยากขายด้วยนะครับ KK Hot ครับถ้วยชื่อเพจนะครับถ้วยร้อน KK Hot ครับภาษาอังกฤษนะครับ ถ้วยร้อนภาษาไทยแล้วก็ KK Hot ครับ ขายได้ครับขายได้ครับ ถ้วย พูดให้ชัดๆนะ
ไทยบ้านนอกไม่ต้องรีบเด้อเดี๋ยวมันจะออกเป็นสำเนียงอื่นเด้อ
ใครที่สั่งออเดอร์ไว้นะครับหลังจากเรา นะครับเปิดการเปิดตัวก็สามารถรับสินค้า ได้ตรงนี้เลยนะครับรับสินค้าได้ตรงนี้เลย
โอ้ปู่มาเซอร์ไพรส์นะครับ
ห่วงนี่ค่ะห่วงนี่ค่ะ
มันจะเป็นเพื่อนไล่เลยเหรอ แล้วขอเบอร์บัญชี
นะครับก็นะครับสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับ FC นะครับทั่วโลกนะครับและรวมไปถึงพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับทุกท่านรวมไปถึงนะครับพี่รัชนีนะครับแล้วก็ชื่อพี่อ้อมมาไหม นะครับ พี่อ้อมเนาะแล้วก็ทีมงานนะครับของลุงป้าคุณณัฐีนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ นะครับทุกๆคนนะครับวันนี้ก็นะครับผม ปู่มหามุนีนะครับมาเป็นตัวแทนของบริษัทลีอา แสดงความยินดีนะครับกับบริษัทใหม่ นะครับถือว่านะครับดีอย่างมากนะครับรู้สึกดีใจตอนนี้สั่นไปหมดแล้ว <laughs> นะครับก็เลยมาเป็นตัวแทนของบริษัท GR9 ไทยแลนด์นะครับก็มามอบนะครับสิ่งมงคล นะครับ เลือกแล้วนะครับเลือกแล้วปีมังกรกล่องฮวงจุ้ยนะครับตามที่อาจารย์เดย์ได้กล่าวนะครับก็เลยมอบมังกรทองนะครับป้อนซับโอ้โหนะครับ
รับเลยป้าแตน
ผู้บริหาร
ครับก็ในนามสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม ก็ในนามบริษัท GR9 Thailand นะครับผลิตภัณฑ์ ลีอานะครับก็ ขออนุญาต อำนวยอวยพรเนาะให้บริษัทมวลโอมโฮมซับแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับผมจงประสบแต่ผลสำเร็จนะฮะแล้วก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมก็อยู่เป็น มิ่งขวัญยูทูบเบอร์นะฮะ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณตัวแทนของรีอานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณปู่นะคะ แล้วก็ขอบคุณบอสนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะที่ทุกคนมาให้กำลังใจในการทำสินค้าใหม่ของเราครั้งแรก ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ขอบคุณป้าเช่นกันครับ
ร้องเพลงเนาะวันนี้ ก็เซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์ละ
ครับใครที่สั่งออเดอร์ไว้สามารถรับสินค้าได้ตรงนี้เลยนะครับยูทูบเบอร์หรือว่าลูกค้าที่สั่งไว้นะครับ หรือเฮียเดย์นะครับ ก็สามารถรับสินค้าตรงนี้เลยนะครับ ครับแอดมินครับแอดมิน
ผมสิมาปลูกครับอยากทาแล้วครับ
เดี๋ยวรับสินค้าข้างในเลยเนาะ
รับตรงนี้ข้างใน
รับสินค้าข้างในเลย เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเอาเข้าไปข้างในเพราะว่า
เดี๋ยวเราจะ
เราจะเอาไว้ที่ตรงนี้นานไม่ได้นะเพราะเราต้องรักษาอุณหภูมิของครีมนะครับเพราะอากาศเริ่มที่จะร้อนมากขึ้นนะครับ
เดี๋ยวขอเก็บภาพรวมหน่อยนะลุงนะภาพไปไหนภาพรวมก่อนนะครับถ่ายภาพชิดสายหน่อยถ่ายภาพไปหน่อย
ป้าแตนขอถ่ายรูปไว้หน่อยป้าแตนเร็ว ก็ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับที่นะครับช่วยกันนะครับเปิดตัวนะครับ สินค้า TP-SKIN นะครับ ก็สามารถเข้าไปนะครับ สั่งสินค้าได้ที่ช่องทางนะครับ @TP Skin Official นะครับ หรือเฟซนะครับ
ครับ
TP Skin Official นะครับ ทางเว็บไซต์ TikTok YouTube นะครับ